ข่าวทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับแม่หน่อยคุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพสต์รูปในอดีตของอุ๋งอิ๋งรูปนี้นะครับเรียกได้ว่าท่ามกลาง FC แฟนคลับที่เข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักครับทุกคนและความขยันของน้องตั้งแต่เด็กจนมาถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าทางด้านแม่หน่อยครับทุกคนนานๆทีเราจะเห็นแม่หน่อยเนี่ยเคลื่อนไหวโดยการโพสต์รูปลูกสาวอุ๋งอิ๋งครับทุกคนคือรูปนี้เลยซึ่งน้องเนี่ยกำลังพรวนดินปลูกผักอยู่นะครับซึ่งแม่หน่อยก็เขียนข้อความเอาไว้ว่าปลูกผักก็เป็นนำเขาอยู่เด้อจ้านี่แต่หลุดโฟกัสครับทุกคนไปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับต้องบอกว่าขยันมาตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วก็ทำอะไรเป็นในทุกๆด้านจริงๆครับทุกคนต้องขอชื่นชมนะครับครอบครัวน้องด้วยไม่ว่าจะเป็นพ่อเอกแม่หน่อยครับที่ปลูกฝังน้องมาเป็นอย่างดีนะครับน้องก็สู้ชีวิตมาเหลือเกินครับทุกคนเนาะจนถึงทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยมีบ้านมีรถประสบความสำเร็จแล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นศิลปินที่มีคุณภาพทั้งเสียงร้องครับทุกคนทั้งการวางตัวเลยทีเดียวนะครับกว่าจะมีวันนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยทีเดียวนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำทุกอย่างมาแล้วจริงๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการช่วยพ่อช่วยแม่ขายของครับการร้องเพลงครับทุกคนตามตลาดนัดก็ร้องมาแล้วรวมถึงการร้องเพลงในวัดอุ๋งอิ๋งก็เคยผ่านมาแล้วครับทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างที่เด็กผู้หญิงคนนี้ทำนะครับล้วนแล้วแต่ทำเพื่อครอบครัวจริงๆครับและวันนี้ก็ได้เห็นอีกหนึ่งรูปที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยหลายคนบอกว่าเห็นรูปนี้แล้วจะร้องไห้ตามอีหลานะครับยินดีแล้วก็ดีใจกับน้องด้วยที่น้องเนี่ยมีทุกวันนี้นะครับแล้วก็มีบ้านมีรถเหมือนที่น้องครับทุกคนเคยฝันเอาไว้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับบ้างแล้วกันครับทุกคน FC แฟนคลับเนี่ยก็บอกว่าปลูกผักก็เป็นแม่หน่อยแซวลูกสาวนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่ารักมากๆเลยกว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสู้ๆต่อไปเด้ออีหลาน้อยนะครับโอ้โหแฟนคลับคอมเมนต์เยอะมากๆบ้างก็บอกว่าเยี่ยมเลยจ้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอยู่แบบพอเพียงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนั่นเองครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าครอบครัวนี้เนาะเขาอยู่แบบพอเพียงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรจริงๆครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยเราอย่างที่พี่เคยพูดเอาไว้เสมอว่าไม่ต้องไปหาเจอน้องที่ตลาดนัดแบบว่าแพงๆนะครับไปเจอน้องที่ตลาดนัดคลองถมก็ได้เจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วใช้ชีวิตสมถะเรียบง่ายครับทุกคนสำหรับศิลปินคนนี้แล้วก็เป็นศิลปินที่น่าจะเข้าถึงตัวง่ายที่สุดแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับถึงแม้ว่าน้องจะดังมากแค่ไหนครับทุกคนแต่การที่น้องให้ใจ FC แฟนคลับในทุกๆ ครั้งนะครับที่ FC แฟนคลับไปเจอเนี่ยโอ้โห FC ก็ใจฟูนะอย่างเวลาที่ศิลปินดังขนาดนี้ครับทุกคนเวลาที่เราจะได้เจอตัวเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากครับแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเดินเข้างานเหมือนคนทั่วไปเนี่ยครับทุกคนก็มาตั้งแต่ 3-4 โมงเย็นครับเพื่อที่จะมาขายบัตรช่วยเจ้าภาพแล้วก็ขึ้นไป check sound ครับน้องทำแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรครับทุกคนทำตัวเองเนี่ยสวนกับความดังครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเนาะเมื่อเห็นภาพในอดีตของน้องเราก็นึกถึงย้อนกลับไปว่าเฮ้ยเมื่อก่อนน้องก็แบบลำบากมาเยอะแล้ววันนี้ก็ดีใจกับน้องกับทุกๆความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับและน้องก็พูดเอาไว้เสมอครับทุกคนวันนี้ถ้าไม่มี FC แฟนคลับถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยน้องก็ไม่มีวันนี้นั่นเองครับรวมถึงพ่อโจ แม่นุชย่าสุภาพพ่อนนท์แม่บีที่น้องขอบคุณอยู่เสมอนั่นเองครับโอ้โหทุกคนเอ็นดูมากๆเลยแล้วก็ภาพนี้ไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนมาก่อนนะครับอย่างที่บอกว่าเราก็จะได้เห็นภาพอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยในอดีตเนี่ยใน Facebook น้องเนาะที่น้องเคยลงเอาไว้ใช่ไหมครับทุกคนก็จะมีการแบบร้องเพลงบนรถแห่บ้างนะครับก็จะมีการแบบไปโรงเรียนบ้างคุณครูก็จะมาเปิดเผยบ้างใช่ไหมครับแต่รอบนี้เป็นทางแม่หน่อยเองเลยครับทุกคนได้มีการนำรูปของลูกสาวมาเปิดเผยด้วยตัวเองเลยนั่นเองนะครับทุกคนนะครับสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะครับอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราได้ไปรู้เรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั้นเนี่ยเราก็ประทับใจทุกครั้งครับอย่างเวลาไปบ้านน้องแบบนะครับทุกคนได้ไปพูดคุยกับพระประหลัดบุญหนุนนะครับท่านเนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟังว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนยังไงนะครับสมัยเป็นเด็กต่างๆน้องก็จะมาที่วัดนี่แหละนะครับแล้วก็มีการแบบว่า ร้องเพลงนะครับเวลาที่มีงานกฐินงานผ้าป่าอะไรต่างๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนจะไปยืนร้องเพลงมอบความสุขให้กับ คนที่ไปทำบุญในวันนั้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหลวงปู่เนี่ยก็จะมาถามน้องเสมอว่าได้เงินหรือเปล่าล่ะอุ๋งอิ๋งนะครับน้องก็บอกว่าบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้แต่ถึงแม้ว่าไม่ได้ครับทุกคนเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ตั้งใจที่จะร้องเพลงแล้วก็มอบความสุขครับให้กับที่คนเนี่ยที่มาร่วมทำบุญนั่นเองครับนี่แหละทุกคนน้องถึงมีบุญแล้วก็ถึงแบบนะได้มายืนอยู่ทุกวันนี้ได้มาเป็นศิลปินหมอลำที่แบบมีคนรู้จักทั้งประเทศขนาดนี้ก็เพราะว่าน้องชอบไปงานบุญแล้วก็เนี่ยไปมอบความสุขให้กับคนที่ไปทำบุญนะครับทุกคนก็เลยโด่งดังจนมาถึงทุกวันนี้จริงๆนะครับแล้วก็หากย้อนกลับไปอีกหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็รู้เลยว่าครอบครัวของน้องก็คือสู้ชีวิตมาจริงๆครับกว่าที่เขาจะมีวันนี้กันเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้แม่หน่อยพ่อเอกน้องอิงเพชรบ้านแพงด้วยแล้วกันวันนี้ก็ไปถ่ายทำ MV ครับสำหรับเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อแล้วก็เพชรชาวดินใช่ไหมครับอุ๋งอิงก็ปรากฏตัวในชุดสีขาวสวยงามสง่ามากๆเลยวันนี้ทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจก็ได้มีการอัพรูปคู่นะครับกับลูกสาวด้วยรวมถึงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยวันนี้ก็คือโอ้โหถูกคนที่ไปร่วมงานในวันนี้นะครับขอถ่ายรูปกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับวันนี้ FC แฟนคลับก็แห่กดไลค์กดแชร์กันแบบรัวๆนะครับอดีตผ่านไปแล้วครับทุกคนแต่ปัจจุบันสำคัญที่สุดเนาะน้องก็วางตัวดีนะครับเสมอต้นเสมอปลายเลยไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปไหนเลยครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นศิลปินที่มีคุณภาพเนาะทั้งคุณภาพของเสียงร้องทั้งการวางตัวอะไรต่างๆไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเวลาที่น้องไปแสดงที่ไหนเนี่ยคนก็ถึงแบบโอ้โหไปแบบแน่นๆเลยนะไปให้กำลังใจน้องครับทุกคนแล้วก็เหมือนกับอยากจะไปร่วมทำบุญกับน้องเพราะว่าน้องก็ชอบช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคนวันนี้ก็เอารูปภาพในอดีตของน้องมาฝากกันแล้วกันครับทุกคนแม่หน่อยก็คือนานทีได้มีการอัพรูปลูกสาวรูปนี้เลยครับทุกคนเนาะก็ถือว่าไม่ค่อยเห็นแม่หน่อยอัพโซเชียลสักเท่าไหร่นักแต่วันนี้แม่หน่อยคืออัพรัวๆเลยครับทุกคนเนาะก็เป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นกับภาพในอดีตของอุ๋งอิ๋งเพราะฉะนั้นก็น่าจะอยู่ในมือถือของคุณแม่หน่อยนะครับอาจจะแบบว่าอยู่เคยอัพไว้ในที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วก็ได้มีการไปเจอแล้วก็คงคิดถึงลูกสาวอ่ะแล้วก็มีการแบบว่าโพสต์ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้แม่หน่อยก็ลงรูปคู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับเนาะแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ว่ามัวแต่เขินกันก็เลยไม่ได้แบบถ่ายรูปสักทีคือแม่น่ะเขินลูกนะครับทุกคนเพราะว่าลูกสวยแล้วโตเป็นสาวแล้วนะครับแล้วก็ทุกวันนี้น้องก็เลี้ยงดูครอบครัวให้แบบมีความสุข happy นะครับทุกคนมีเงินส่งน้องเรียน มีฐานะที่ดีขึ้น แล้วก็มีการงานที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับโอ้โหนะครับทุกคนวันนี้ขอบคุณแม่หน่อยด้วยที่ได้มีการอัพรูปน่ารักน่ารักแบบนี้ให้กับแฟนคลับ FC เนี่ยได้ดูกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพที่น้องขยันมาตั้งแต่เด็กจริงๆ ปลูกผักกินเองอะไรต่างๆครับ หาเงินเลี้ยงดูครอบครัวต่างๆนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับฝาก FC แฟนคลับด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์วันนี้ เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆครับทุกคนกับ ผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อเดี๋ยวอิ่มข่าวกระแสจะเอามาอัปเดตนะครับให้กับแฟนๆเนี่ยได้รับทราบรับชมกันเนาะอย่างวันนี้ก็คือทุกคนมาในชุดสีขาวหมดไม่ว่าจะเป็นพ่อโจอ๋อมแอมนะครับทางด้านน้องออฟสุรพลนะครับแล้วก็มีหลายๆคนเลย ก็ถือว่าวันนี้นะครับทุกคนไปรวมตัวกันตรงนั้นนะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจครับให้กับทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับและทุกคนแล้วครับเห็นภาพนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มากันรัวๆเลยนะครับ